คุณผู้ชมคะในช่วงเย็นวันนี้นะคะมีการแต่งตั้งโยกย้ายทหารเกิดขึ้นค่ะจาก website ราชกิจจานุเบกษานะคะเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องให้นายทหารรับราชการตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารรับราชการสนองพระเดชพระคุณมีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไปมีท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการค่ะสำหรับการแต่งตั้งยกย้ายครั้งนี้เป็นวาระกลางปีจึงไม่มีการปรับเปลี่ยนนายทหารในตำแหน่งหลักมากนักโดยเฉพาะตำแหน่ง5เสือทบขออภัยค่ะ5เสือทบที่มีบางฝ่ายจับตาปรากฏว่าอยู่ที่เดิมนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะส่วนตำแหน่งที่ปรับย้ายที่สำคัญอย่างเช่นพลโทธวัชสุขปลังแม่ทัพภาคที่2ขยับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกอัตราพลเอกเพื่อรอเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้พลโทวิชัยแชจอหอแม่ทัพน้อยที่2ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่2ค่ะ
ครับ ครับถ้าไปดูในทหารที่เคยทำงานใกล้ชิดกับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและอดีตผู้บัญชาการทหารบกมีรายชื่อพลโทสุทัศน์จารุมณีเป็นเตรียมทหารรุ่น 18 รองเสนาธิการทหารบกไปเป็นที่ปรึกษากองทัพบก ชื่อพลตรีจิรพันธ์มาลีแก้วรองเสนาธิการทหารบกไปเป็นรองหัวหน้าคณะฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชา ส่วนพลตรีณัฐอินทรเจริญนี่เป็นเตรียมทหาร 20 รองแม่ทัพภาคที่ 1 ขึ้นไปเป็นรองเสนาธิการทหารบก ไปดูประวัติไปดูที่มาของพลตรีณัฐอินทรเจริญเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีใกล้ชิดกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกด้านความมั่นคง มาจากกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์หรือว่าเป็นทหารสายบุรพาพยัคฆ์นี่แหละครับ
ค่ะ
ขณะที่พลตรีศรีศักดิ์ภูลประสิทธิ์เตรียมทหารรุ่น 21 จากผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ขึ้นมาเป็นรองแม่ทัพน้อยที่ 1 พลตรีสันติพงษ์ธรรมปิยะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 11 อดีตผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ก็เป็นกลุ่มทหารเสือราชินีขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ ขณะที่พลตรีสุรใจจิตแจ้งเป็นเตรียมทหารรุ่น 19 ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพบกพันเอกประชุมกรุตศาสตร์ขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานและชื่อที่น่าจับตาพลตรีหญิงบุญรักษานาควณิชภริยาของพลเอกธีรชัยนาควณิชผู้บัญชาการทหารบกจากผู้ชำนาญการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมขยับไปเป็นผู้ชำนาญการกองทัพบกขณะที่น้องชายของพลเอกธีรชัยนาควณิชพลตรีปิยวัฒน์นาควณิชผู้ศพก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของกองทัพบกไปเป็นที่ปรึกษาของกองทัพบกครับ
ค่ะ มีส่วนของกองทัพเรือด้วยค่ะที่โยกย้ายเหมือนกันคือพลเรือโทธนการใคร่ครวญผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินขึ้นเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพเรืออัตราพลเรือเอกส่วนพลเรือตรีรัตนวงศาโรจน์รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินขยับขึ้นเป็นผู้บัญชาการค่ะ
ครับ